Hyundai มาแล้วจ้า คันนี้ Hyundai Grand Starex VIP นะคะ เป็นปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ 175 แรงม้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทไปเลยนะคะ อันนี้ Hyundai H1 Deluxe นะคะ ตัวนี้แปลงเป็น VIP 7 ที่นั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ปี 2014 เหมือนกัน ราคา 699,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Hyundai Grand Starex คันนี้นะคะ มาดูเลยจ้า 7 ที่นั่ง VIP นะคะ คอนโซลกลางมีทีวีให้ดูหนังฟังเพลงได้ด้วย ภายในสีเทาไม่แพ้กันค่ะ มาดูกันค่ะ คันนี้นะคะ เจ้าของเก่าแต่งเป็น 7 ที่นั่งมาเรียบร้อยค่ะ เป็น VIP เบาะมิกกี้เมาส์นะคะ มีจอกลางนะคะ จะแต่งจากโรงงานเรียบร้อยค่ะสำหรับรถครอบครัวสองคันนี้บอกเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ นั่งสะดวกสบายอึดทนนานต้อง Hyundai H1 ของเราเลยค่ะ พบปะกับเราได้ที่ Car Butler เลยค่ะ